สวัสดีท่านผู้ชมด้วย โอ้โห แป๊บนึงเสียงมันสะท้อนนะครับ ต้องรอสักพักหนึ่ง โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับผม MiNETInGCHz มาอยู่ในช่องที่กำลังเข้าเหมืองแร่กันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้อยู่กับก้าวเหมือนเดิมนะครับผมนะ
เก้า
วันนี้ก็แบบโอ้ กว่าจะเข้ามาเล่นด้วยกันได้ปะโท เหนื่อยมากเลยนะครับท่านผู้ชมลองมาเป็นผมดูดิ แบบเช่นผมจะเล่นกับไอ้ก้าวอะไรงี้แม่งเข้าไม่ได้แล้วเข้าไม่ได้อีก แบบ หลายรอบมากเลยอะครับ แล้วผมก็ปิด firewall เรียบร้อยแล้ว โอเค ตอนนี้ก็ได้แล้วนะฮะ
ว่านอนก่อน ว่านอนก่อน
นอนก่อนอย่างแรก <laughs> ต้องนอนก่อน ลืมบอก
เฮ้ย อันนี้เราพวกเราไม่ได้หลุดแล้วพวกเราอันนี้พวกเราไม่หลุดแล้ว
ใช่ เอ้ย โอเค ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ วันนี้คือ part นี้นะครับ เราจะทำบ้านเอ้ย อย่าปิดประตูขังกูดิ วันนี้เราจะทำบ้าน บ้านต้นไม้กันนั่นเองนะครับ ที่ผมเชื่อมทางไว้ ไปไหน ทำอะไร
เข้าไปดูชั้นของเราไหม
ชั้นดาดฟ้านะ อ๋อ กูทำไว้ เห็นไหมสูงไหมล่ะ สูงไหมล่ะมึง เป็นไง <laughs> ปัง
ไหนบอก
ไม่เอา นี่แม่มีเค้กให้กินด้วย ใครหิวก็กินได้นะคะ ตรงนี้ก็มีหีบนะครับ มีโต๊ะคราฟลองขึ้นไปดู <laughs> เป็นไงสูงปะล่ะ สูงปะล่ะ <laughs> สูงไหมล่ะ โอ้ถือดาบเลย มา ก็มาเลยครับ <laughs> ถือขนมปังก็ได้ <laughs> โหย
ไหนจะถึงไหม
ไอ้ก้าวเห็นเค้กด้าน ไอ้ก้าวเห็นเค้กด้านล่างปะ กูวางเค้กไว้อะตกแต่งอะ
ถึงแล้ว
ถึงแล้วหรอ โอ้ถึงแล้วเหมือนกัน
ถึงอย่างเลย
นี่ไอ้ก้าวไอ้ก้าวมึงเห็นเค้กด้านล่างไหมน่ะ เห็นไหมน่ะ
ไอการทำของแบบไม่ตกได้ปะ
ฮะ ทำของไม่ตกเหรอ ของไม่ตก
เพราะว่าจะได้
จะได้เล่นง่ายๆ โอเค ทำเรียบร้อยแล้ว
ฉันกระโดดละ
โอเคเสียงกับภาพก็ อาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ Bandicam นะ ผมใช้ OBS
มาจากไหน
ฮะ
มาจากไหนเนี่ย ไปตัด
ฮึบตาย <laughs> ไอเวง เฮ้ย เดี๋ยวโอ้ชิบหาย สัตว์น้ำท่วมบ้าน ไปเริ่มภารกิจสักทีอะไร ไปละปิดไม่ให้เข้า เนี่ยอยู่นี่ไง โอเคไอ้ก้าวไปสร้างบ้านต้นไม้กันดีกว่า ไปแม่เดี๋ยวกูพาไป ตามมา
นี่อะไรอะของ
ตามมานี่ เร็วๆสิ ไอ้ก้าวเอาอาหารไปด้วยก็ได้นะข้างบนอ่ะ มีแล้วเหรอ โอ๊ย อย่า นี่ เข้าประตูไป เข้ามา ตึ๊ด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 โอ้แหลกแหลก
ที่นี่ฝนตก
วิแหลกมาก แหลกมากเลยฮะ
ไปหมดเลย
ฉันเป็นคนทำเองอ่ะ วิเป็นเสียงปักโห่นะฮะแถวนี้ เข้ามาเข้ามาตามมาตามมาทางนี้ทางนี้ ไปไหน ตามมาทางนี้ มานี่ ตามมา นี่เห็นไหมเขียนไว้ด้วยบ้านต้นไม้ นี่ซูมให้ใกล้ๆ โห เข้าตรงนี้ ไปบ้านต้นไม้กัน ไปเร็วๆมาแล้วโอ้ Enderman ชิบหาย Enderman ทำไงดี ไอ้ก้าวฝากตีให้ด้วยกูไม่ถูกกับ Enderman น่ะ มาอยู่ตรงนั้นน่ะ วิผมไม่เกี่ยวนะไม่เอา ไม่เอานะ เออตีไปเลยตีไปเลย กลับให้มันเข้าประตู Nether โอ๊ย เอ้ย กูโดนลูกหลงว่ะสัตว์ โดนลูกหลง
ที่อยู่ล่าง
ก้าวเริ่มสักทีเถอะ ทำบ้านต้นไม้ อะไร ไป ทำบ้านต้นไม้กันทำบ้านทุยทำบ้านต้นไม้กันครับท่านผู้ชม ไปเริ่มต่อเติม
ถ้าใครกดไลค์ให้ กันนะโอ้โห
ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปเยี่ยมช่องเก้าด้วยนะครับผมนะเพราะว่า เอ้ยที่จริงก็ไม่ต้องไปเยี่ยมก็ได้นะครับเพราะว่าช่องมันไม่มีหาอะไรเลย
ถ้าใครกด กันนะถ้าใครกดช่อง ทำช่องกันถึง150นะฮะจะลงคลิปฮะ
ใช่ก้าวมันจะทำช่องเป็นของตัวเองนะครับ มันก็มีช่องอยู่แล้วนี่หว่า
ตอนนี้ใครจุ่ม
อืม
ไอ้การกูได้นก โคมาดิ
รอได้นกโพมาด้วยเหรอ ดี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 อย่าตัดต้นไม้ต้นนี้นะเว้ยเพราะว่าเราทำบ้าน กันอยู่ ถ้าจะตัดก็ไปตัดต้นอื่น เจ็บไหมล่ะนั่นโอ๊ะ ไอ้ก้าวช่วยกูหน่อยเร็ว อ้าวไอ้ห่า ล่วงขึ้นมาขึ้นมา แคบไปไหมอะหรือว่าไม่แคบ
แคบอยู่เนี่ยแคบ
แคบมากเลยอะ ไอ้ก้าวช่วยกูขยายหน่อยดิ ช่วยกันขยายหน่อยเดี๋ยวกูไปตัดไม้เพิ่ม
ได้
โอเค
กูสร้างบ้านเอง
ได้เว้ยกูเหลือหนึ่งหัวใจอะ กินก่อน โอเค ช่วยกันนะครับ ร่วมกันตัดไม้ ร่วมใจปลูกป่ากัญชาค้าฝิ่นอ่านหนังสือวันละหน้ายาบ้าวันละเม็ดรักพ่อรักแม่รักแล้วโลอัน ออกกำลังกายวันละนิดแค่คิดก็ง่วง อ่านหนังสือวันละหน้ายาบ้าวันละเม็ดรักพ่อรักแม่รักแล้วโลออน ปิดน้ำปิดไฟปิดทำไมบ้านรวยใช้รถใช้ถนนขับชนคนโคตรมัน ชีวิตสดใสถ้าไม่มีเธอก็มืดมน
ใช่
เอาไปเลยเต็มๆคะแนนแล้วครับตีนกูเนี่ยแหละ กวนตีนชิบหาย
งั้นขอไม้หน่อย
ไม้เหรอไปตัดเองดิ มาขอกูปะโถ โอ๊ย อย่า
อันนี้กูได้อู้ขี้งกว่ะ
ต้นไม้มันตั้งเยอะแยะมึงมาขอต้นเดียวกูเนี่ย เอาต้นเดียวกับกูเนี่ย
ตก
ขึ้นไปครับ เดี๋ยวผมต้อง กลับไปเอาขวานนะครับมัน ผมไม่อยากอุ้ย ฝนตก ไปกลับบ้านเรากันดีกว่า กูขอกลับบ้านก่อนนะเว้ย เฮ้ย นี่มันพิกลิน
ลิ้น
ใช่พิกลิน พิกลินมันเข้ามาบ้านกู พิกลินมันเข้ามา รู้ไหมเข้ามายังไง มึงไม่รู้หรอกเดี๋ยวมึงไปดูคลิปกูเดี๋ยวมึงก็รู้เอง มันเข้ามายังไง เรากลับมาเอาขวานนะฮะ ไม่จริงนะ ไอ้สัส โอ้ โอ้เหล็กในโกดังก็มี ทำไมไม่เอา เอาเหล็กดิบไปเผาก่อน เหล็กมันดิบนะครับมันทำอะไรไม่ได้ อะเผาก่อนอย่างแรก เดี๋ยวค่อยกลับมาเอาแล้วกัน ไปเนเธอร์ก่อน แลก นะครับก็กางเกงก็จะพังแล้วว่าความทนทานเหลือ9นะฮะ โอ้กางเกงจะพังแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยว เหล็กมีตั้งเยอะแยะเดี๋ยวค่อยทำชุดเกราะเหล็กแล้วกัน
ก่อนที่ฝ่าตะวันตกดินแล้ว
เอาเหรออ้าวมาแล้วเหรอ แหลก พอมึงมาแล้วแหลกเลย ไปอุ้ย Enderman มาได้ไงเนี่ย
อ๋อ
ไปกลับ ฮึบ ไปกลับกัน เดี๋ยว ตะวันตกดิน ตอนนี้ใกล้จะมืดแล้ว เดี๋ยวเรา เอ้ยนี่มัน dungeon ไม่ใช่บ้านกู มองยังไงเป็นบ้านมันอะอันเล็กขนาดนั้น อะไร เนี่ยเห็นไหมมึงไม่สนใจเค้กเลยอะแม่งกวางเค้กไว้อะ นอนก่อนละ เฮ้ย ใครยิง ใคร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 แต่กูยิงแม่งเลย อ๋อ เอาโอ้โห กูเป็นชาวล็อกชาวล็อกไฟลุกโชน โอ้โห ไฟ สุดยอดไปเลยอะไฟไหม้บ้านนะ ไฟไหม้บ้าน โอ้ ไฟไหม้บ้านครับท่านผู้ชม เจริญ
เรียนพร
ยาบโจรเอ้ย ลวงพี่แจ๊สสี่จี เพลงโคตรเก่าอะ มันก็ไม่ค่อยเก่าเท่าไหร่อะ คือแบบเราเคยฟังอะเนาะ ใคร ใครเคยฟังเพลงนี้ ใครเคยฟังเพลงนี้บ้างไอเพลงอะไรนะ ไม่รู้ไม่รู้จุกรู้ไม่รู้ไม่รู้
คอมเมนต์แหละ
ใครเคยฟังบ้าง ถ้าใครเคยฟังคุณไม่เด็กแล้วนะ มันเพลงดักแก่ชัดๆเลยอะ ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย โอ้โห เพลงนี้ก็เก่าเหมือนกัน ความแก่ทั้งหมดที่เรามี เราจะชวนแก่ไปด้วยกัน จะชวนทุกคนแก่ไปด้วยกัน Enderman ก็วับไปวับมาอยู่นั่นแหละ
อัน
ฮะอะไร
อันมานี่ดิ นี่
อะไร
มาที่บ้าน ที่บ้านนี่
ทำไม
บ้านผมนะ
ทำไม
น้ากลับมานะ
แล้วกูไปก่อนนะ กูไปสร้างบ้านต้นไม้ก่อน เดี๋ยวมึงตามมานะ โอเค เดี๋ยวมึงค่อยตามมานะ จะตามมาตอนนี้เลยก็ได้
โอ้ my god
โอ๊ะ
กิน
อะไร
พี่กิน มึงมีท้อง
เฮ้ย ได้ยินเสียง Enderman ตกใจทุกที Enderman มาทำอะไรตรงนี้วะ
อย่ายิงกูนะพี่กลิน
เออ
ตบหัว
มันไม่ยิงหรอก
ต้องเจ็บเลย เนี่ยยัง
มองหน้ามัน
งัดลูกกระสุนไม่
มันไม่สนใจกูเลย
ล้างลูกกระสุน
ไม่สนใจกูเลย อ่ะกูมองหน้าแล้วเนี่ย เออ หลบไป
อาหาร
หลบไปตรงนู้นนู่น เออ
ส่วนรวมไอการมีทอง
โอ๊ย หาอะไร
นี่มี
ทองเหรอ
ห้าอีก มาประมาณสัก
เจ้าทองเหรอ
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วเหรอ ถ้ามึงจะเอาทองมึงบอกกูนะเดี๋ยวกู ไปเอาให้ เพราะกูรู้ว่าอยู่ที่ไหน ทุกคนรู้แฟนคลับรู้นะครับ โอ้มาช่างแวววาวมึงได้อาชีพอะไรวะโอ้มาช่างแวววาว คืออะไรอ่ะ อ๋อ หลอกล่อพลิกลิ้นด้วยทองอ๋อ
กูเดี๋ยว obsidian มาเลย
เหรอ นี่เป็นบ้านต้นไม้ของเรา
ได้มาโห ไฟไว้สิบนี่ได้ ไม่ได้ยาอะไรอ่ะยากันไฟ
ยากันไฟ
3 นาที
ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับทำไมก้าวพูดไม่ชัดนะครับเพราะว่า ไอ้ก้าวมันก็พูดชัดนั่นแหละแต่ว่าเน็ตมันไม่ดีไง <laughs> เน็ตมันกระตุกกระตุก
ว่าผมจะขับกินไว้นะ
ใช่เน็ตมันกระตุกกระตุกไง เดี๋ยวว่ามีตังค่อยซื้อเน็ตใหม่ ไปเติมเน็ตซะไป
ตังจะ ตุย
ไปเติมเน็ตเองเลยไป
ตังจะ ไว้
ไม่อยากเสียเลือด
ไปสิตรงนู้น
อะไรนะ
สวย เอ๊ะค่ะเรียบร้อยเลย
ไปตัดไม้ก่อน โอ้โห ไม้ต้นนี้แม่ง เอียง ต้านแรงโน้มถ่วง แบบไมเคิลแจ็คสันอะ ไอ้ก้าวถามหน่อย
ขอปรับเป็นเค
กูลงคลิป Minecraft ไปเนี่ยมึงมาดูแล้วมึงดูจบปะน่ะ
จบดิ
จบอะ ตอนท้ายมันจะเป็นแบบ เป็นสไลด์โชว์อะเป็นรูปสีดำๆอะ ใช่ไหม
พวกเอาเขาจากบ้าน
รวมกันกลายเป็น50อัน ไอ้ก้าว ทีพีมาหากูได้ไหม
มาเดี๋ยว
ช่วยกูหน่อย หายไปอีกแล้ว ไม่ Enderman แถวนี้มันเยอะจังวะ เอ้ย ชิบหาย ฮึบ ขึ้นไป
เอามึงมาอยู่ตรงกูดิทีพีมา
ทำไม โอเค ฮึบ กูขอสร้างบ้านต้นไม้ให้เสร็จก่อนเดี๋ยว
ไม่ต้องมาก็ได้ กำลังจะไปเก็บ
เอาเหรอไอ้ก้าวไม่ช่วยกูสร้างบ้าน โอ้
แป๊บ มี
รู้ไว้ซะด้วย ว่าใครเป็นคนสร้างบ้าน กูอะสร้างบ้านคนเดียวตลอดเลย ตกอีกแล้ว ชิบหาย ปักทอดไว้รอบๆหน่อยแล้วกัน
ยากันไฟอยู่ในนี่นะ
อ่ะ
ของเนเธอร์ จากเนเธอร์ ไป ขายก่อน
โอเคตอนนี้ก็ผ่านไป20 นาทีแล้วนะคะ ไม่มีการตัดแต่ใดๆ ตอนนี้ไม้จะหมดแล้ว แล้วก็รีบทำฮะรีบทำ เฮ้ยกูนี่หาเรื่องเจ็บตัวตัวเองกับตลอดเลย โอ้แซลมอน ปลาแซลมอน อยากกินเลย ไอ้ก้าวถ้าทำ ไอ้ก้าวมึงถ้ามึงกลับบ้านมึงเอาเบ็ดตกปลามาให้กูด้วยนะ กูจะตกแซลมอนกิน
เตรียมไว้จะ ตกอ่ะ
ได้ขอบคุณ เอาเบ็ดตกปลามาให้กูด้วยนะอย่าลืม กูเก็บเบ็ดตกปลาไว้ที่บ้าน ไม่ใช่แค่ในเกมนะ ในชีวิตจริงก็ชอบตกปลาเหมือนกัน
ชอบนะ
บอกแล้วผมเป็นคน ผมเคยบอกทุกคนไปแล้วนะครับว่าผมเป็นคนชนบทอะไรเงี้ย ผมเป็นคนชนบท แล้วมันมีบ่อน้ำไงถูกไหม และในนั้นคือมีปลาเยอะมาก แล้วผมก็ชอบไปต่อมึงมาแล้วเหรอ
เออ
<laughs> มาตอนไหนวะ
ทำหลังคาเลย
เหรอ ทำหลังคาเลยเหรอ โอเค ได้เดี๋ยวกูช่วยทำ ขอค้าไม้ก่อน โอเค ได้64พอดีเป๊ะ โอเค ปักทอไปด้วยนะเว้ย
ร้านขอไม้หน่อย
ไม้ เอานะ
ที่ขวาก็จบละ
โอเค ตอนนี้ทำเสร็จแล้ว ทำอะไร มึงจะลงไปยังไง อ๋อ ลงจากทางนี้ ไอ้ก้าวอย่าลืมทำเตียงไว้ด้วยนะ เอาเตียงที่บ้านเรามา <laughs> มานอนตรงนี้กัน เผื่อแบบเราได้มาค้างที่นี่ไง มึงมีไม้อีกปะวะ
มีอยู่
มีเหรอ ขอหน่อย
ไปเก็บ เหลือ10พอดีเลย
โอเค โอ้ย กูจะต่อตรงเนี้ยปิดประตูตรงเนี้ย มันดูไม่สวยอะพอเปิดไปตรงเนี้ย
ปิดมา ก็เป็นแบบทางไปทางนู้นไง
ฮึบ อ๋อ
นี้ก็ได้นะ
บันไดตรงนี้ก็มี ทำไมไม่ขึ้น
เอาวะไอ้ห่าไม่เก็บมึง
โอเค มาต่อไปกูจะวางโต๊ะครับ
เราเอาเตียงที่บ้านเหรอ
วางกล่อง ไปเอาเตียงที่บ้าน <laughs> ไปด้วย
ไปเอา
ไปด้วย
เฮ้ยอยู่บ้านเก่านั่นแหละเดี๋ยวไปเอง
ทุกคนช่วยกันติดตามเยอะๆนะครับ ตอนนี้จะถึง100 ซับแล้วนะครับ
ร้าน
อีก2คน ฮะ อะไร
ตกแต่งตึก
ตกแต่งตรงนี้นะ แต่งตรงนี้เพิ่ม มึงก็แต่งไปดิ
ใช่
เดี๋ยวค่อยแต่ง เดี๋ยว กลับบ้านก่อน